สวัสดีครับ 4 คันนะครับวันนี้ รอยแรกนะครับรอยแรก เอาอีกแล้วครับ นี่ไปยังไม่ถึงวาเลย อ่ะ เดี๋ยวใช้กำลังสักหน่อย เรามีของใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูของใหม่กันคันนี้นะครับ
ไม่ต้องดู
13,000นะครับตัวนี้ 13,000ของใหม่นะครับ
ดาวมาด้วยมีผ่อนด้วย
สนใจทักมานะครับ นี่ ลองซิใส่โบแล้วมันจะติดไหม <laughs> โอ้โหรถติดไม่ได้ไปทำอะไรนะครับไปจุดไดไอซ์ครับสร้างภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง โอ้โหสร้างไดไอซ์นะครับ นี่เป็นที่จัดรูปนะครับ นี่เอาซะเลย คันที่สองแล้วนะครับครูเต๋า อย่าไปล้อเล่นนะครับท่านผู้ชมปริศนาใต้พื้นนา ล้อเล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวปั่นทำทางก่อนนะครับ จะใช้โซ่ดึงนะครับ <laughs> น้ำมันน้อยไปหน่อยนะครับ โอ้โหแค่นเลยนี่นาจัดรูปนะครับท่านผู้ชม เขาเพิ่งปล่อยน้ำเข้านะครับ นี่น้ำกำลังไหลมา น้ำจะน้อยไปสักหน่อย ไปอีกคันแล้วนะ จะมาช่วยคันนี้จะมาช่วย L40 นะครับ อ้าวเรียบร้อยไปอีกคันแล้วนะครับ <laughs> มาแล้วครับ หน่วยช่วยเหลือ โซ่มัดแล้วนะครับดึง โอ้โห น้ำน้อย ที่โคลนแค่นเลย ว่ากันต่อนะครับเดี๋ยวเอา L40 ขึ้นก่อนนะครับ นั่นก็ใส่พายกันจมเลยนะครับ เอาของคุณเต๋าดึงนะครับไม่มีพาย อ้าวครับ มัดโซ่ครับ ขยับพายใหม่นะครับ มันสั้นไป อ้าวเตรียมขึ้นรถแล้วนะครับ อ้าวโซ่ตึงแล้ว เรียบร้อยนะครับลุยต่อ มาดูครูเต๋าลั่นนะครับ จะไหวไหม นี่ไม่ใส่พายนะครับ ตรงเมื่อกี้นะครับ รอดไปครับรอดไป ยังไงดี โอ้ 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 เป็นยังไง เรียบร้อยไหม ไม่น่ามีปัญหามากมีน้ำตรงนั้นนะครับจะได้หรือเปล่า นั่นนะครับ โยกหน่อย อ้าวเริ่มเบนหัวแล้วนะครับ เปลี่ยนทิศ อือหือ อือหือได้ไหม โอ้โห ไป ได้ครับ เอ้ เขย่าหางครับเขย่าหาง แม่ลุยมาดีจังเลยครูเต๋าเลย ไป โอ้โห ไปแล้วครับ โอ้โหเสียงฝาดเลย อ้าวยังไงดีเรียบร้อยไหม โบใหม่ครับโบใหม่ อ้าว โบใหม่ครับใส่โบใหม่จะติดไหมครึ่งล้อเองครับโอ้โหจะติดท้องหรือเปล่า ไป โอ้โหจมเรื่อยจมเรื่อยนะครับ <laughs> โอ้โหท้องขูด ยังไงยอมไหม ปิดท้อง ท้อง เอาแล้ว โดนนัดแล้ว คาดว่าจะเสร็จประมาณ3 ทุ่มนะครับประมาณ9 ไร่เนี่ย <laughs> มาพนักงานโซ่ดีกว่า คุณเต๋าลุยมาอีกนะครับ โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> โอ้ เจ้าของนาไปไหนเนี่ยเจ้าของนาเนี่ย พอพอพออย่าดิ้นอย่าดิ้น จะเอาให้ได้ครับจะเอาให้ได้ โอ้ มาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเขย่าทั้งคันครับ <laughs> โอ้โห จะมิดล้อหน้าอยู่แล้ว ยอมยัง <laughs> ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม ยอม <laughs> อ้าวเดี๋ยวครับรอสู้นะครับโอ้โหไม่ธรรมดา อ้าวผัดกันครับผัดกัน
เรื่องง่าย
เดี๋ยวขยับพายใหม่นะครับ ขยับพายให้ยาวกว่าเดิมหน่อยเผื่อมันจะติดมากกว่าเดิมหน่อย
บอกให้เอ็กมันอยู่บนนี้ ไปหาโบมั่งแล้วจะเสือกเลยเฮ้ย
ยังเหลืออีกคันหนึ่งนะเอาดึงคันนี้ขึ้นก่อน อ้าวโซ่หลุดไปอีก พร้อมแล้วดึงครับ โอ้โหไม่ขยับเลยต้องใส่ต้องขยับโซ่ให้ยาวกว่า เดี๋ยวขึ้นมาบนบกนี่นะครับ
เนี่ยดึงบนเนี่ย มันก็สนุก
เดี๋ยวหาแนวใหม่นะครับ โซ่ตึงครับ ดึงให้หัน เดี๋ยวรอขยับรถก่อนนะครับ โอ้โห มีทั้งฟางก็ขึ้นกิเลนเลย อ้าวพอครับหนึ่งคันเหลืออีกคันนะครับ เหลืออีกหนึ่งคันนะครับ แน่ต้องใช้เจ้าของนาครับทำนาหล่มโน่นน่ะให้ลากโซ่ให้เข็ด แน่ คนลากรถไถครับคนลากรถไถ ไปครับเดี๋ยวไปดึง โน่นเหลืออีกคันนะครับดึงคันโน้นนะครับเหลืออีกคันเดียว เริ่มแล้วนะครับ โซ่ตึงแล้วดึงมา ว่า ไอวีทเตโบอ่ะ <laughs> ฉลองโบใหม่ <laughs> แน่ยังจะลงไปอีกขึ้นมาทางขวามือก่อนแน่ โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเอา มาโบแรงดีจริงๆ <laughs> ปั่นโชว์ครับ L40 ปั่นโชว์ ขยับพายเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอาละครับพร้อมลุยนะครับ4คัน อ้าวโชว์สเต็ปหน่อย ต่อไปจะมีการตั้งกฎแล้วนะครับ ถือว่าไม่ดูแลนา จ้างเรามาปั่นแล้วก็ยังไงก็ต้องปั่นได้นะครับ จะคิดราคาเพิ่มนะครับถ้าพื้นไหนติดลมนะครับ ถือว่าเจ้าของนาไม่สนใจนาตัวเองนะครับ จะคิดราคาเพิ่มนะครับถ้ามีการติดลมเกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าจ้างเรามาปั่นแล้วก็ ยังไงก็ได้ครับต้องปั่นให้ได้ เดี๋ยวเขาจะตั้งกฎใหม่กันนะครับ แก้ เจ้าของนาที่ไม่สนใจนานะครับ ยังไงดี ดูอาการจะไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ไหวครับดูแล้วไม่น่าไหวครับ พอพอพอเรียบร้อยนะครับ <laughs> ปั่นให้เด็กมันดูครับปั่นให้เด็กมันดูนี่ติดให้เด็กมันดูครับ มาเอาโซ่มาให้ไว
ให้ที่เก่ามันอยู่นี่เหรอ
เลยไอ้เถิบมาจากที่เก่านิดนึง
เดี๋ยวที่เก่า
จะเหนื่อยไม่เหนื่อยไม่รู้ครับลุยโคลนนะครับไม่เหนื่อยได้ยังไง พร้อมดึงครับ วนมาใหม่นะครับเอาให้หมดปักนี้นะครับเหลืออีกนิดเดียว 4-5 รอยนะครับ เอาให้หมดนะครับเอาให้หมด อ้าวกันใจหน่อย อีกร้อยสองร้อย คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ เกี่ยวหมดก่อนนี้ก็น่าจะหมดปัญหาแล้วแค่ครึ่งล้อรถเองนะครับ เราก็ปล่อยให้รถทั้ง4คันทำงานกันต่อไปนะครับเราก็ต้องจากลาไปตรงนี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ